สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ข่าวด่วน FC ครับนะ FC ครับ มีสายรายงานมาครับ มีสายรายงานมาว่า ดำนะครับ จ้องจะฟ้องผมนะ FC ครับ อ๋อ มันเป็นแผนของอีดำ ที่มันเคยทำกับไหลพระนคร ย้ำนะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย นะครับ ตัวเขาตัวสาไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง อ๋อ มันเป็นแผน ของดำ ผมรู้มานานนะครับ เรื่องนี้ <laughs> ผมรู้มานานแล้วครับ มันจ้องจะยั่วอารมณ์ผมให้ผมโมโห แล้วเวลาผมโมโห แล้วมันก็จะฟ้องผมอย่างเงี้ย อันนี้ผมรู้มานานแล้ว แล้วมันรู้ว่าผมรู้ว่ามันจ้องผมมานานแล้วนะพี่ครับ แล้ววันนี้นะครับ สายลับส่งข่าวมาว่าไอ้ดำจ้องจะฟ้องพี่อยู่นะ จ้องจะฟ้องพวกพี่อยู่นะ มันจะออกมายั่วให้พี่โมโห ถ้าเวลาพี่โมโหแล้วปุ๊บเนี่ย พี่หลุดอะไรอย่างเงี้ย เพียงก็จะฟ้องพี่นะ ต้องระวังนะ อันนี้ผมรู้มานานนะครับ ทุกคน ผมระวังตลอด ผมไม่ได้คนโง่นะครับพี่ นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงดำนะครับ มึงไม่ได้กินกูหรอก นะครับ มึงจะฟ้องกูอ่ะ มึงไม่ได้กินกูหรอก มึงคิดว่ากูจ่ายง่ายใช่ไหมล่ะ คิดว่ากูจ่ายง่ายใช่ไหม กูจะจ่ายง่ายเฉพาะคดีที่ของคนอื่นที่มันเข้า แต่ลำพังกูเองเนี่ย กูเล่านิทาน ใช่ปะ กูเล่านิทาน แล้วดำนี่ <coughs> ดำนี่ก็เป็นตัวละคร นะ ใครครับมันเป็นชื่อคนที่สามครับผมรับผิดชอบ คือดำมึงทำอะไรกูไม่ได้เลย มึงแค้นไง เข้าใจปะ แค้นหาเรื่องจะฟ้องไง ตอนนี้ได้ข่าวว่าจ้องจับผิดจะฟ้องผม นะครับ ฟ้องไปเลยดำ กูเล่านิทาน <laughs> มึงไม่ได้กินกูหรอก ใช่ไหมดำ แหม พยายามบิ้วอารมณ์นะดูนะ ออกมายั่วยุไอ้ขาหมูนะ โอ้โห ไอ้อ้วนนะ ไม่ให้อ้วนตอบโต้ ไม่ให้อ้วนหลุด แหม ดำมึงนี่มันร้ายนะ แต่โทษทีเถอะ กูรู้แกมึงหมดแล้ว นะ กูรู้แกมึงหมดแล้วทุกคนนะ มึงไม่ได้กินกูหรอก นะครับ เพราะฉะนั้น มึงจะทำอะไรก็แล้วแต่ มึงไม่ได้กินกูหรอก นะครับ ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง ก็ฝากไว้ให้น้องคิดพิจารณา นะครับ ฝากให้น้องคิดพิจารณา เมื่อวานโดนเอาทองออกมาตอกหน้า ก็หงอยไปเลย เมื่อคืนนี้นะครับนะ หงอยไปเลย ออกมาบิดว่า โจทก์นะ เขาได้เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว นะ มึงเอาทองออกมาโชว์นะ เมื่อคืนกูก็โชว์ เมื่อคืนมีสองแขนเลย เมื่อคืนกูโชว์ทอง 20 บาท มึงไม่เห็นเหรอ นะ ไอ้ดำ นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับ วันนี้นะครับนะ ดำนะครับ ดิ้นนะครับ แค้นในขาหมู <laughs> นะครับ แค้นในขาหมูอย่างหนักเลย นะครับ จะหาเรื่องฟ้องไอ้ขาหมูนะครับ พยายามยั่วอารมณ์ พยายามยั่วยุ แต่กูทันมึง เข้าใจปะ นิทานนะ นิทานนะ ทำไมอ่ะ รับไม่ได้เหรอ ดำรับไม่ได้เหรอ ถามซิว่าดำรับไม่ได้เหรอกับสิ่งที่ขาหมูพูดอ่ะ ขาหมูเอาความจริงมาพูดในทางเรื่องนี้ดำกับ ฟาดงวงฟาดงา จะฟ้องไอ้ขาหมูโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับหัวจะปวด นะครับเวลามึงด่าคนอื่นนะมึงด่าได้ เข้าใจปะ เวลาด่าคนอื่นด่าได้แต่เวลาคนอื่นด่าบ้างเวลาคนอื่นเขาแซะกลับบ้าง จับต้องจะฟ้องมึงเป็นอย่างนี้มึงฟ้องตบทรัพย์ดำ เห็นไหมเหมือนฟ้องเหมือนที่มึงฟ้องไหลพระนครอ่ะเห็นปะ นะครับมึงฟ้องไหลพระนครเห็นไหม เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดพิจารณา นะมึงจะฟ้องไหลพระนครมึงจะหากิน คือตอนนี้ทุกคนเขารู้ทันหมดแหละมึงพยายามยั่วยุให้คนนู้นคนนี้โดยเฉพาะกูตอนเนี้ย มึงเล่นไหลพระนครไม่ได้แล้วนะแต่มึงเล่นในขาหมูไม่ได้ไงมึงก็เลยแค้นไงตอนนี้เข้าใจปะ มึงแค้นไงเข้าใจปะ คือตอนนี้กระบวนการของดำก็คือฟ้องตบทรัพย์ผู้ต้องการเงิน นะมึงเห็นกูจ่ายง่ายใช่ไหมคดีที่แล้วนะครับนะ กูก็ไม่ได้จ่ายง่ายนะกูจ่ายตามคำสั่งศาลนะคำศาลสั่งมึงกล้าขัดปะล่ะ นะครับอย่างมึงกูจ่ายยากไม่ต้องกลัว นะ จ่ายยากนะไอ้พวกแก๊งฟ้องตบทรัพย์อะไรเงี้ยเอาคดีฟามาหากินอย่างเงี้ย เรามองกลเกมออกเรามองออก เข้าใจปะ เรามองเกมออกไม่ใช่เรามองไม่ออก นะ ฝากไว้ให้มันคิดพิจารณาด้วยกูมองเกมออกไม่ใช่มองไม่ออก นะดำนะไอ้สิ่งที่มึงทำทุกวันนี้ที่มึงฟ้องตบทรัพย์เนี่ยไหลพระนครเนี่ย ทำไมกูจะไม่รู้ใช่ปะ มึงจะมาฟ้องขาหมูฝั่งธนไม่ได้ ใช่ปะ ขาหมูฝั่งธนมันไม่ธรรมดานะ จริงๆนะครับ ตอนนี้พี่ครับนางหิวเงินนะครับนางอะไรที่นางฟ้องได้นางฟ้องนะพี่ ผมถามว่า อีดำฟ้องไหลพระนครเนี่ยทุกท่าน มันได้กำไรที่ไหนมันขาดทุน นะครับค่าจ้างทนาย 40,000 35,000 40,000 ค่าเครื่องบินไปกลับก็ 5,000 4,000 ค่ากินอีกค่าอะไรอย่างตีไป 5,000 มาครั้งหนึ่งก็ 5,000 5,000 นะครับบินมา2ครั้งนะก็ 10,000 แล้ว นะครับ ก็รวมค่าทนายฟาร์ม 45,000 45,000 แล้วค่าน้ำมันมันอีกตีมันเสียไป 50,000 มันเสียไป 50,000 นะครับเรื่องคดีฟาร์มมันเสียไป 50,000 แล้วมันได้จากไหลพระนครมาแค่ 35,000 มันขาดทุนไป 15,000 มันก็เลยจะไปยื่นอุทธรณ์ไปมันก็เลยไปยื่นอุทธรณ์มันขาดทุนไง มันเขายื่นอุทธรณ์ฟ้องแพ่งเพื่อที่จะเรียกค่าเสียหายเพิ่มขึ้น อะไรอย่างเงี้ยให้มากขึ้นเพราะว่ามันขาดทุนไป 15,000 ไงในคดีไหลพระนครในนิทานเรื่องเนี้ย มันก็เลยต้องฟ้องเพิ่มอ่ะเราเข้าใจมันแหละ ทุกคนไม่ใช่เราไม่เข้าใจมันนะเราเข้าใจมันแหละว่าสิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้คืออะไรเรารู้ทุกคนไม่ใช่เราไม่รู้ แต่ว่าบางครั้งบางตอนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปตกเป็นเหยื่อของมันเข้าใจปะไอ้พวกแก๊งตบทรัพย์พวกเนี้ยไอ้พวกทนายสายโจรอะไรพวกเนี้ยนะ พวกไอ้โล้นพวกอะไรพวกเนี้ยเราในนิทานเรื่องนี้เรารู้พฤติกรรมของคนพวกนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่เราไม่รู้นะครับเรารู้แต่ว่าเรา ต้องระวังอ่ะ FC ต้องระวังด้วย FC ต้อง safe นะเข้ามาคอมเมนต์ก็ เข้ามาคอมเมนต์หัวใจ3ดวงพอนะครับหรือ พิมพ์ได้ครับพิมพ์ด่าได้พิมพ์ว่าได้แต่อย่าไปพิมพ์ชื่อบุคคลที่3แล้วกัน อีดำเนี่ยพิมพ์ได้นะเพราะดำมันเป็นแค่ตัวละครในนิทานเรื่องนี้เฉย ดำมันทำอะไรผมไม่ได้โอ้ มันแค้นทุกคนนะ มันโดนเรื่องป่าละเมาะแปลง1แปลง2แปลง3แปลง4มาตามมามันดิ้นใหญ่ตอนเนี้ย มันพยายามจะเล่นกับผมนะ มันกับทนายอินฟูกับทนายโลเนี่ย นะพวกมันนะเกลียดผมหนักๆนะจริงๆ มันไม่ชอบผมเลยนะ เพราะฉะนั้น ก็ฝากไว้ให้ดำคิด นะครับ ไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้แอมกูหรอก เพราะผมเล่านิทานมึงจำไว้ กูด่างมา4 ปีมึงฟ้องกูได้ปะล่ะเนี่ย4 ปีฝ่าแล้วเนี่ยกูด่างมาเนี่ย ทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้กูเล่านิทานEP ต่อไปมันกว่านี้ติดตามชม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่องให้ด้วย นะครับใครพลาดนิทานเรื่องต่อไปที่มันนะครับพี่ครับนะ โอเคครับ